ส่วนทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับวันนี้ก็ลงพื้นที่นะครับไปติดตามความพร้อมเรื่องของแผนเชื่อมโยงการขนส่งทางรางในรูปแบบของรถไฟรางคู่ของสายใต้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเส้นทางในช่วงนครปฐมหัวหินเนี่ยสามารถเปิดใช้ทางคู่ในช่วงแรกได้แล้วส่วนหนึ่งครับ โดยคุณสุรพงษ์ปิยโชติรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมวันนี้เนี่ยได้ลงพื้นที่ไปติดตามความพร้อมการเปิดเดินรถไฟทางคู่สายใต้ช่วงนครปฐมไปจนถึงจังหวัดชุมพรโดยบอกนะครับว่านโยบายของรัฐบาลในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากถนนมาสู่การขนส่งทางรางซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำกว่าช่วยลดต้นทุนการขนส่งโลจิสติกได้มหาศาลช่วยเพิ่มความปลอดภัยลดความเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วย โดยโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้นะครับช่วงนครปฐมหัวหินปัจจุบันเนี่ยภาพรวมการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สามารถเปิดใช้ทางคู่ในช่วงแรกนะครับระหว่างสถานีบ้านคูบัวจังหวัดราชบุรียาวไปถึงสถานีสะพลีจังหวัดชุมพรนะครับระยะทางเนี่ยประมาณ สามร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรช่วงนี้เนี่ยใช้ได้แล้ว ส่วนช่วงที่สองนะครับก็คือระหว่างสถานีนครปฐมบ้านคูบัวมีแผนจะเปิดใช้ทางคู่ประมาณเดือนเมษายนปีหน้าขณะที่สะพานกลับรถนะครับสะพานข้ามทางรถไฟเปิดใช้งานและยกเลิกทางข้ามที่อยู่ระดับเดียวกันกับทางรถไฟเนี่ยถึง ยี่สิบสี่ แห่งจากทั้งหมดที่มี สามสิบ แห่งนะครับก็เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาอุบัติเหตุที่อยู่ระหว่างจุดตัดของที่มันมีความเสมอกันกับทางรถไฟกับรถยนต์นะครับทำให้ประชาชนได้ปลอดภัยอีกทางหนึ่งด้วย ซึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมท่านบอกนะครับว่าการดำเนินการตามแผนเชื่อมโยงการขนส่งทางรางเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเชื่อมต่อกับโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เชื่อมโยงการขนส่งระหว่างทะเลอ่าวไทยและอันดามันนะครับหรือว่าแลนด์บริดจ์ได้ด้วย